ครับ แล้วก็มีการปั่น นะมีการปั่นเอาข้อมูลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะณขณะที่มีการปั่นก็มีการปั่นข้อมูลส่วนตัวหลากหลายส่วนเหมือนการปั่นนิติวิทยาศาสตร์นะแล้วก็ปั่นว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเคย รับเด็กนวดผู้ชายนะรับเด็กนวดผู้ชายที่เป็นเพื่อนของเพื่อนผมเนี่ยไปนวดก็มีการปั่นเอาข้อมูลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเยอะครับ ก่อนการกล่าวคำก่อนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระมหากษัตริย์นะ การปั่นหาข้อมูลก่อน ว่า เรื่องการฉีดวัคซีนแล้วก็การปั่นข้อมูลหลากหลายข้อมูลนะ ผมไม่แน่ใจว่าปั่นเอาข้อมูลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปทำไมณขณะที่นำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นั้นเข้าทำการถวายสัตย์ปฏิญาณตน นะก็มีการปั่นหลากหลายอย่างนะจน พลเอกประยุทธ์เข้าไปกราบ พระองค์ท่านและในหลวงพระองค์ท่าน ทรงถามพลเอกประยุทธ์ว่า ก่อนที่จะนำคณะรัฐมนตรีมากล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตน ได้ทำการตรวจโควิดมาแล้วหรือยังนะฮะ หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ว่าได้ตรวจมาก่อนหน้านี้แล้วครับแต่อันที่จริงนั้นมีการปั่นครับ มีการปั่นเอาข้อมูลนั้นก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจว่าในหลวงพระองค์ท่านเอาคำมาจากที่ไหนมาถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าในหลวงพระองค์ท่านเนี่ย เอาคำจากไหนเนี่ย มาถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องการที่ว่าตรวจโควิดมาแล้วหรือยังนะที่มีการใช้ตัว ก่อนที่จะทำการกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนมีการใช้ตัวก่อนครับ มีการใช้ตัวในตัวคณะรัฐมนตรีมีการใช้ตัวในตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะอาจจะมีถามบางเรื่องเรื่องการฉีดโควิด เรื่องการฉีดวัคซีนต่างๆนะ เรื่องการฉีดวัคซีนต่างๆนะผมก็ไม่แน่ใจว่าในหลวงพระองค์ท่าน เอาคำนั้นมาจากตัวไหนนะที่ได้ทรงถาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าได้ตรวจโควิดมาแล้วหรือยังนะพลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าตรวจมาก่อนหน้านี้แล้วพระเจ้าค่ะก็ตรงในสิ่งที่มีการหา แต่ผมไม่เข้าใจว่าปั่นผมหนักมากนะ ปั่นผมหนักมากแล้วก็มีคนดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมผ่านแอปต่างๆทับหน้าจอทับแอปสลับแอปต่างๆกดพิมพ์ตอบคุยแทนผมได้นะแล้วก็ประจานผมหลากหลายรูปแบบประจานผมให้ลิงก์ผมกับขบวนการค้ายาดูว่าตระกูลดำแดงนั้นเป็นคนประจานหลังจากนั้นพอกลุ่มค้ายาเนี่ยเผลอก็ สืบในการสืบราชการลับแล้วก็ทำการลงจับกลุ่มค้ายานะฮะก็แปลกนะแล้วก็คำที่ในหลวงหาไม่ได้ใช้หา